กดสวิตช์ไฟเปิดถวายแสงสว่าง องค์พระพุทธเมตตาอันมีนามว่า พระพุทธเมตตาจากแผ่นดินพุทธภูมิสู่แผ่นดินสุริฤทธิ์ได้จุด ธูปเทียนเครื่องทองน้อยหน้ารูปของคุณแม่อำนาจแห่งบุญกุศลใด คุณงามความดีซึ่งคุณแม่ปรางทิพย์บรรลือฤทธิ์ บุญนี้ที่ได้จากการให้ทานรักษาศีลเจริญจิตภาวนา ให้คุณแม่เรียนเชิญทุกท่านได้กล่าวตามดังนี้ อิมินาสกการเร
ทังอภิปูชยามะ
อิมินาสกการเรนะ
อิมินา สักกาเรนะ
ธัมมังอภิปูชยามะ
ธัมมังอภิปูชยามะ
อิมินาสกการเรนะ
อภิปูชยามะ
เรียนเชิญทุกท่านได้กล่าวบูชาพระพร้อมกันอะระหะโตปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ โอกาสนี้ขอเรียนเชิญทุกท่านได้อาราธนาศีลห้าไปพร้อมกัน
มะยังภันเต
ยังภันเต
วิสุงวิสุงรักขณทายะ
วิสุงวิสุงรักขณทายะ
ติสรเนนะสห
ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
ปัญจ ศีลานิยาจามะทุติยัมปิมะยังภันเต
ทุติยัมปิมะยังภันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ
วิสุงวิสุงรักขณทายะ
ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ต
ตติยัมปิ
ติยัมปิ
โตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
คัจฉา มิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังปิธัมมังสรณังคัจฉา มิตัง สมาธิยามิ
อาทิยามิ
อทินนาทานาเว ระมณี ธัมมา อนุปาทินุปาทานิย ธัมมาอนุปาทินา ธัมมาสวิตากสวิจาราธัมมาอวิตากวิจารมาตาธัมมาอวิตากวิจาราธัมมาเปติสาคตาธัมมาสุขสาคตาธัมมาอุเบกขาสหคตาธัมมาทัสเนนะมหาตา ภาวนายปหาตาปาธัมมาทัสเนธัมมาอเสขาธัมมาเนวเสขานาเสมา มหาคตาธัมมาอัปปมานาธัมมาปนาธัมมาอัปปมานา รามนาธัมมาอินาปณิตาธัมมามิจาตนิยตาธัมมาสา อาจาตปะ อาจาตารามนาธัมมัม อาจาตปะ ตารามนาธัมมาติภาตนตาปฏิภา เหตุปัจจโยอารามณปัจจโยอธิปติปัจ อัญญมัญญปัจ เดตยปัจจนปัจจโยกามปัจจโยวิปากปัจจโย ละปัจจโยอินทรียปัจจโยฌานปัจจโยมาจโยสัมปโยตปัจจโยวิปโย จโยอาติปัจจโยนาติปัจจโยวิกตปัจ อวิกตปัจจโย
ได้น้อมจิตอธิษฐานระลึกนึกถึงคุณแม่นะได้เชิญคุณแม่ มารับทักขิณานุปทานที่ได้น้อมถวายวาง วางเป็นแนวยาว พนมมือไว้ก่อนนะพระสงฆ์จะได้พิจารณาภาพมงสกุล
อุปาทวยธรรมิโน อุปาชิตวานิรุชันติ เตสังอุปัสโม สุโข
จากนั้นเรียนเชิญทุกท่าน ถวายพระมหาบุรุษในวันที่บำเพ็ญทุกขกิริยา จุดธูปเทียนบูชาต้นอัชฌปาลนิโครธต้นสมปรารถนา
วิโม อภินานา คา ปโม
จุดเทียนบูชาต้นพระศรีมหาโพธิ์
เท อา ทาคิเน
ต้นพระศรีมหาโพธิ์และต้นอัชฌปาลนิโครธ จะได้
สรณังคัจฉามิตติยามปิสังฆังสรณังคัจฉา มิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาตโน คุณสัมปันโนอโนมัตโตตาตวาโห ละนันจะโหกาตังเทวานังสาทังสุตวาจาตุมหาลาชิกาเทวาสาธมนุสาเวตุ มาวาสาธมนุสาเวตุงตาวติงสานังเทวเนนวาเทเว พระมุนาวา โลกัสมิ ติ นาทิเมสลนาคายาพุทโธเม วลังเอเตโนติตตาพลาติงโทลัมปนาลวกมา วาทาพิโลมิตมนังอติอันทโพตามุนินโตตัน ภวตุมา อิโตปเทสวิตินาทิ
ยกข้าวสำหรับให้ คุณแม่ปรางทิพย์นารูป
ทังโน ยาตินังโหตุ
สุขิตาโหตุ
สุขิตาโหตุ
ยาตะโย
ยาตะโย
มาตา
มาตา
ปิตโร
ปิตโร
คุณะ
คุณะ
วันทามิ
วันทามิ เอา
คุณแม่ชอบ
จากนั้นก็
มัสมั่นไก่
จะได้
คุณแม่ชอบใช่ไหม
ถวาย
ใช่
เครื่องไทยธรรมแด่พระสงฆ์ทั้งนั้นที่ได้เมตตาสวดมนต์ พระพุทธองค์ได้ตรัสว่า บุคคล ระลึกถึงบุคคลที่จากโลกนี้ไป ก่อนเรา ผู้นี้ได้ ระลึกนึกถึงว่า ผู้นี้มีคุณต่อเรา วาจาใจน้อมถวายวางยกจับต่อๆกันเลย ด้วยกัน สา
ราปาริปุเรนติสาคารัง เอวะเมโย ยะถา วิวัญชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัต ตล พุทธาปจายโน จัต โร ธรรมา วัฏันติอายุวันโน สุขัง ภาลัง
วกสังโฆ สังฆังนามามิ เดี๋ยว พระสงฆ์ตรงนั้นจะได้ เจริญพระบทคาถาเพื่อเป็นสิริมงคล
เป็นจากนา พระฉันข้าวมัทุปายาตแล้วก็ของนางสุชาดาแล้วเดินข้ามมาฝั่งต้นโพ แล้วก็ทำบุญบารมีที่ต้นโพก็บรรลุธรรมมาถวาย พอฉันข้าวมัทุปายาตเสร็จพระองค์เดินข้ามแม่น้ำนีรัญชราไปต้นโพ ไปนั่งต้นโพก็บรรลุธรรมที่ต้นโพ